โย่สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้คุณอยู่ผมแบ็ค คนสุดแสนขี้เกียจนั่นเอง ใช่ ช่องไม่มีอะไรดีกับคนสุดแสนขี้เกียจ วันนี้เราจะมารีวิว add-on Sword Art Online นะ หรือถ้าชื่อ add-on มันก็น่าจะเป็น Art of Sword นี่แหละ โอเค งั้นเราก็ไปเริ่มรีวิวตัว add-on กันเลยนะฮะทุกคน ไป โอเคนะฮะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ โอเคนะฮะ อันดับแรกเราเกิดมานะฮะ เราก็จะไม่มีที่อะไรติดตัวเลยนะ คือเราต้อง craft เอานะฮะ เราต้อง craft NerveGear นะครับ ก็แบบนี้แหละ โมเดลค่อนข้างสวยนะ โอเคนะฮะ หลังจาก craft นี่นะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ NerveGear ตัวนี้ ก็จะใช้เหล็กประมาณ5ก้อนแล้วก็กระจก1อันนะฮะ NerveGear ก็จะมี2แบบนะครับ แบบที่เอาไว้ใส่แล้วก็แบบ Link Start นะ เดี๋ยวชื่อก็รู้แล้วแบบ Link Start NerveGear ธรรมดา โอ้นี่ก็จะเป็นตอนที่ใส่ NerveGear นะ เข้ากับชุดนี้ โอเค เราจะมาทำกด Link Start ให้ดูนะ กดค้างนะ ก็รอสักครู่นะ มันก็จะ Link Start ให้เรา เราก็จะได้ชุดมานะฮะ ก็ชุดแบบ2แบบนี้เลย แล้วก็ดาบโง่ๆ1อัน ที่ damage ประมาณ7ไม่รู้ว่ามันแรงตรงไหน โอเค งั้นก็ต่อไปกันเลย นี่นะฮะ ก็จะเป็นโต๊ะที่เอาไว้ craft อาวุธนะฮะ ก็ต้อง craft คล้ายๆ Anvil เลยฮะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำอาหารนะ เฮ้ย ฝน โอเค ไปรีวิวม็อบกันดีกว่า รีวิวไกลหน่อย โอเคมารีวิวอันแรกเลย ก็จะเป็น Green Goblin อะไร กิลกริลกรีนอะไรช่างมัน อันที่สอง ทำอะไรได้นะ ทำอะไรได้นะ เทรดของ ก็จะเทรดดาบนะ โคตรของโคตรดีเลย ต่อไป ก็จะเป็นกอบลินธรรมดา โง่ตัว ต่อไปก็จะเป็น player NPC เฉยๆ ก็ไม่มีคอมมา โอ้จะเป็น มังกรนะฮะมังกร คิดว่าน่าจะเป็นมังกรฮะ ก็มังกรแหละ ต่อมาก็เป็นเพจ โอเคก็แตกหนึ่ง ไปเลยฮะ โอเคต่อไปฮะ โอ้โหอันนี้ก็จะเป็น player ที่มีหัวเป็นสีส้ม น่าจะฆ่าตัวนี้มั้ง เรียบร้อยฮะ ต่อไปก็เป็นหมูนะฮะที่พบได้ทั่วไป ตามแบบ ต่อไปก็เป็นหมาป่า น้อนหมา โอเคนะฮะก็หมดเท่านี้แหละฮะ NPC แล้วก็มินิบอสมั้ง ต่อไปก็ไปรีวิวบอสกันเลยบอสประจำชั้นอ่ะ อ๋อ ก็จะมีประมาณ3ตัวนะฮะไม่ใช่ประมาณหรอกก็3ตัวนี่แหละ ก็มาดูที่ตัวที่1กันเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นบอสปิโนทอร์ ที่คิริโตะใช้ ดาบคู่ครั้งแรก ตัวนี้ก็จะเป็นบอสที่เจอในตอนแรกๆของ หนังนะ ยังไม่เคยฆ่าเลยมันดอกแรก ต่อไป อันนี้ก็จะเป็น เดอะอะไรนะ เอาเป็นว่ามันคือบอส ตอนที่คิริโตะเจอ ยุยครั้งแรกใช่ปะ น่าใช่แหละ น่าจะตัวนี้แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคเราก็ไปดูรีวิวดาบกันก่อนต่อกันเลย โลนะ โอเคเราจะไปดู แบบใช้ armor stand ตั้งกัน โอเค แล้วก็จะเป็นโล่นะฮะ ตอนที่สู้กับ คายาบะ แล้วก็เป็นดาบคู่ Starburst Stream เนี่ยปล่อยดาบได้เลย โคตรหล่อเท่ ก็เป็นดาบน้ำคิริโตะ โอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นอะไรนะ Excalibur นะฮะ หล่อเท่อย่างนี้ มี skill ด้วย เป็นดาบที่น่าสงสารอันนี้ดาบอะไรวะ เบอร์2นะครับเบอร์2อันนี้ ไม่รู้ อันนี้เป็นดาบของอาซึนะนะฮะเลเปียอาซึนะ อันนี้ดาบอะไรวะ อันนี้ก็เป็นดาบของตอนที่อาคาบะ อะไรนะมันชื่ออะไรนะ ก็เป็นดาบตอนที่คิริโตะสู้กับจีมแหละ ตอนสู้ในคอลอสเซียมนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะมีเท่านี้นะมั้ง add-on ไม่มีอะไรให้รีวิวแล้ว เพราะนอกนั้นไม่น่าจะมีอะไรที่ใช้ได้แบบจริงๆจังๆ โอ้รีวิว อาหารก่อนแล้วกัน ก็เป็นไข่ดาว กินไม่ได้ กินไม่ได้สัก โอเคฮะเรียบร้อย เบอร์2ครับเบอร์2 เบอร์2 ก็เป็น หิน teleport นะฮะ ก็แบบหล่อเท่ ก็ Ender Pearl ดีๆนี่เอง เบอร์2 เบอร์2แหม โอเค น่าจะหมดละ อันนี้ก็จะเป็น แถบเมนูที่ใช้ทำการทำงานที่อะไรไม่ได้ ก็กดค้างเป็นการเลือกนะ กดย่อแล้วกดค้างการใช้ ซึ่งมันใช้ไม่ได้ น่าจะรออัปเดตหน้าฮะ วันนี้ผมก็น่าจะมีแค่นี้ละ งั้นก็ โอเคฮะ คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะฮะ งั้นก็ลาก่อนกันนะครับทุกคน ไปเลยจ้า Rock out คลิปนี้11 นาทีแล้วปะ